กราบสวัสดีครับผมวันนี้ผมจะพาไปดู add-on BIOME Warden กันนะครับผมจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลย ก่อนจะไปเริ่มกันยังไงฝากกดติดตามช่องกันไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็กราบขอบพระคุณผู้สนับสนุนช่องทุกท่านด้วยนะครับ พอเราเริ่มมาแล้วเขาจะมีสมุด guidebook มาให้เราเล่มหนึ่งอะนี่หน้าตา guidebook เขาบอกวิธีการ craft นะฮะเดี๋ยวผมพาไปดูเลยแล้วกันนะ ก็คือให้เราเตรียมหินแบบนี้มา ปุ๊บแล้วก็เอาไปใส่เครื่องตัดฮะ อ่า แล้วก็ craft ไอ้นี่มาฮะอันเนี้ยเอาไว้อัญเชิญบอสนะไอ้ Warden อันเนี้ย มันเอาไว้อัญเชิญบอสและต่อมาที่เราต้องหาก็คือพวกเนี่ย มณีอ่ะผมเรียกมณีแล้วกันนะ นี่ครับเป็นเหมือน shard วิธี craft shard ขาบต้องเอ้ย shard ต้อง craft เอานะฮะหรือผมลิ้นพันนะ นี่มันอยู่หน้านี้ อ่านี่วิธี craft ประมาณนี้ฮะ ทุกอันสามารถ craft ได้หมดเลยฮะนี่เห็นไหม และ การฆ่า Warden ที่ออกมาจาก shard เนี่ย จะมีโอกาสได้รับ shard อื่นๆด้วยแต่น้อยมาก <laughs> น้อยมากแบบน้อยมากจริงๆ เดี๋ยวผมพาไปลุยกันเดี๋ยวผมขอเตรียมของหน่อยนะอ่ะโอเค ใส่ของแป๊บ อ่า นี่ฮะประมาณนี้ อุ้ย โอเค แล้วก็เออมีอีกอย่างหนึ่งคืออันนี้ฮะ อันเนี้ยผมไม่รู้วิธี craft นะไอเนี้ยไอ item อันเนี้ย มันเป็นเหมือน item ที่เอาไว้โชว์ของเนี่ย อ่าเห็นไหม มันวางโชว์ของอย่างนี้ฮะแล้วก็ถอดออกได้นะ แล้วก็วางมณีอย่างนี้ก็ได้ฮะ อ่าประมาณนี้ประมาณนี้แต่ผมไม่เจอสูตร craft นะผมลองหาสูตร craft แล้วมันไม่มีอ่ะ อืมก็แปลกดีเหมือนกันไป เดี๋ยวผมพาไปดูก่อนนะฮะก็คือไอ้แท่นเนี้ยมันใช้ที่ไหน ไม่ได้นะคือมันล็อกสถานที่ไว้เนี่ยเห็นไหม พอผมกดแล้วมันไม่อัญเชิญออกมานะก็คือมันล็อกสถานที่ไว้ฮะ อันเนี้ยมันให้เราไปที่ Forest ฮะไปเดี๋ยวผมพาไป Forest นี่ครับก็หาป่า แล้วก็อัญเชิญนะ ออกกองเปล่า <laughs> โอเคผมลืมใส่ของไว้แล้วก็เดี๋ยว save เตียงนอนไว้ก่อน เผื่อตุยฮะ นี่แล้วก็กดอีกทีนึงปุ๊บอ่ามันจะเป็นการอัญเชิญออกมาอย่างเงี้ย มาเดี๋ยวลองมาสู้กัน อุ้ย โอ้ก็ ก็ไม่ได้ถึกเท่าไหร่นะ เออ damage สิบสี่เองนะไอ้ดาบเนี้ย แต่ถ้าเป็น Warden ปกติเลือดเป็นห้าร้อยนะแต่อันนี้มันดู ไม่ค่อยถึกเท่าไหร่หรือบางตัวถึกผมก็ไม่แน่ใจนะ แล้วก็ของที่ drop จะเป็นเชอร์รี่ฮะ เชอร์รี่อันนี้กินแล้วจะช่วยเด้งเลือดนะเห็นไหมเด้งเลือดกับวิ่งเร็วฮะ โอเคนี่มีวิ่งเร็วด้วย อ่ะประมาณนี้ก็คือของบอสจะ drop ประมาณนี้เลยไปเดี๋ยวกลับไปที่เดิมก่อนฮะ แล้วก็เดี๋ยวผมว่าผมเปิด add-on เลือดดีกว่า เดี๋ยวเผื่อคนสงสัยว่าเฮ้ยเลือดมันเยอะเท่าไหร่กันแน่ มา ผมเปิด add-on เลือดไปแล้วฮะเริ่มจากตัวแรก คือหลังจากนี้ผมจะไม่ได้อัญเชิญตาม biome แล้วนะไอตัวแรกก็ forest ฮะตัวเมื่อกี้นี้แหละแต่ผมอยากเห็นเลือดเฉยๆอะ อ๋อเลือดมันร้อยเดียว ผมก็ว่าอยู่ทำไมตีแป๊บๆตายแล้ว นี่ฮะ เลือดมันเท่าโกเลมเลยนะ แต่ก็ระวังไอ้นี่มันหน่อยไอ้ที่มันระเบิดออกเนี่ย โอเคประมาณนี้ฮะ ไปตัวต่อไป ตัวต่อไปจะเจอได้ที่ไบโอมที่เป็นดอกไม้อะฮะ นี่ครับ โอ้เลือดเยอะขึ้นนะ สองร้อยเลยทีเดียว เฮ้ยตัวมันดูแบบ น่ารักอยู่นะตัวนี้ อุ้ย อะไรนี่ ส่องสว่างซะด้วย เลือดสองร้อยแน่ อุ้ยมันไอ้นี่ฮะมันยิงแบบเหมือนเป็นดอกไม้พุ่งมาโอเคเดี๋ยวลองอยู่ไกลๆหน่อย อ่ะดู นี่ฮะอุ้ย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  แดดวันนี้มันร้อนซะเหลือเกินนะโอ้ดูมันเผา โอเคมีแดดเผาด้วยแล้วของที่ drop ก็จะเป็นนี่ฮะเป็นเหมือนพืชเอามาปลูกได้นะนี่เห็นไหม ปักปลูกได้นะ แต่ผมไม่แน่ใจว่ามันจะออกมาเป็นอะไรเหมือนกันนะโอเคแป๊บหนึ่งผมขอเตรียมของสักนิด แล้วก็ตัวต่อไปจะเป็น cherry biome นะครับผมโอเค Warden เชอร์รี่นั่นเอง อ่าเลือดสองร้อยนะ ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ แต่จริงๆอ่ะเอาตรงๆเลยผมอยากให้มันเกิดตามธรรมชาติมากกว่านะ ก็คือแบบเราไปวิ่งวิ่งอยู่แล้วเจอมันแบบตามไบโอมเลยอ่ะ ไม่ต้องมานั่งอัญเชิญอย่างเงี้ย ผมว่ามันท้าทายดีด้วยอ่ะ แต่อันนี้ก็คือแบบเนี่ยอย่างที่เห็นเลยฮะก็คือเราต้องอัญเชิญมาซึ่งเมื่อของเราพร้อมแล้วเรามาอัญเชิญทีหลังก็ได้ไง นี่ฮะ ของที่ drop ก็จะเป็นเหมือนพืชน้ำนะก็คือ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่า มันทำอะไรได้อีกไหมเนี่ยมันมันปลูกปกติไม่ได้นะเห็นไหมปลูกบนดินไม่ได้ต้องปลูกบนน้ำอ่ะ มันคล้ายๆกับไอ้นี่หรือเปล่าผมไม่แน่ใจมันคล้ายๆกับว่าใบบัวหรือเปล่านะ และก็ต่อไปจะเป็น Mountain Biome นะฮะก็ เป็นไอ้นั่นอะใบไอ้ตัวโกเลมที่มันเกิดบนภูเขาสูงนะ ก็คือพบได้บนภูเขาสูงนั่นแหละ โอ้ตัวนี้ก็ อือหือเลือดเยอะนะสามร้อยห้าสิบ เออเลือดเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วนะ ก็ไม่ได้มีแค่ตัวแบบกะโหลกกะลาอย่างเดียวนะเนี่ย อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยไอตัวนี้มันเคลี้ยงหิน แถมระเบิดด้วย อ่า แล้วก็ของที่ drop จะเป็นไอเทมที่เอาไว้ enchant นะฮะ enchant ยังไงไปเดี๋ยวผมพาไปดู มัน enchant ดาบไม่ได้นะอันนี้ผมบอกไว้ก่อนนี่พอผมกดปุ๊บมันไม่มีไอเทมเห็นไหมมันบอกว่าไม่มีไอเทมที่สามารถ enchant ได้ ไอเทมที่ enchant ได้จะมีสี่อันก็คือตามนี้เลย ขวาน pickaxe แล้วก็เป็นพลั่วแล้วก็จอบอะ นี่เห็นไหมพอเรากดปุ๊บมันจะมีบอกเลยว่าเราจะตีบวกอันไหนเราก็เลือกไปได้เลยฮะ นี่สมมติผมตีบวกขวานเห็นไหมมันก็จะมี lucky บวกหนึ่งฮะ คือมันเป็นโชคนะเอาน่าจะเอาไว้เขาเรียกว่าไงนะ น่าจะเอาไว้เพิ่มโอกาสการเจอของหรือ แร่อาจจะเยอะขึ้นเลยทำนองนี้มั้งแต่ผมไม่แน่ใจว่ามันใส่ได้สูงสุดเท่าไหร่นะเดี๋ยวผมลองอัดเข้าไป เรื่อยๆเลย ผมอยากรู้ว่ามันจะอัดไปได้สักเท่าไหร่ อ่ะสุดแล้วฮะ เลเวลห้านะก็สุดที่ lucky ห้าโอเคประมาณนี้ ไปเก็บของแป๊บ ก็คือไอเทมเพิ่มโชคนั่นแหละ แล้วก็ต่อไปเป็นสวรรณาฮะ โอเคสวรรณา เดี๋ยวขอกินอาหารเงียบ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 ก่อนโอเค ไป สวรรณา อืมหน้าตาน่ากลัวแฮะ เลือดสองร้อยห้าสิบนะ อุ้ยอุ้ย มันทุบพื้นนะเมื่อกี้เนี้ย โอเค นี่ครับ เออผมรู้สึกว่าถ้าสมมุติว่าเรามีของระดับหนึ่งใช่ไหม เราไปฟาร์มเนี่ยเราไปฟาร์มไอเชอรี่จากไอ อันแรกเนี่ย Warden ตัวแรกอะ เราไปอัญเชิญมาแล้วก็เก็บสะสมเชอรี่มาแล้วเอามานี่ก็ได้นะเอามาแบบเด้งเลือดอะโหโกงมากเหมือนกัน ปลูกได้ไหมอะแป๊บหนึ่งนะ เออเหมือนจะทำฟาร์มปลูกไม่ได้นะ โอ้แต่ถ้าทำฟาร์มปลูกได้นี่คือแจ่มเลยนะ แล้วก็ตัวเมื่อกี้นี้จะ drop กิ่งไม้มานะฮะ กิ่งไม้อันเนี้ย ค่อนข้างจะเจ๋งอยู่นะ คือมันสามารถเขาเรียกว่าไงอ่ะมันสามารถเก็บพวกม็อบต่างๆเข้ามาในกิ่งไม้ได้ นี่ฮะเห็นไหมมันจะเก็บเข้ามาอย่างนี้เลยนี่เห็นไหม แล้วเราก็ย้ายที่ สมมุติว่าเราไปโยนในรั้วอย่างเงี้ยเห็นไหม ก็คือมันเอาไว้แบบ ย้ายที่ม็อบอะแต่ผมไม่รู้ว่าใช้กับ เอ็น พี ซี ได้หรือเปล่านะเดี๋ยวลองแป๊บ เฮ้ย เอ็น พี ซี ได้โอเค อันนี้นะ เยี่ยมไปเลยเนี่ยสมมุติว่าผมจะย้ายที่ เอ็น พี ซี มาอยู่ตรงนี้เห็นไหม คือมันเป็นไอเทมที่คล้ายๆกับพวกแบบ แอดออนยกอะ มันคือแบบเดียวกันเลยฮะก็คือยกม็อบแต่อันนี้มันเอาม็อบมาใส่ในกิ่งไม้แล้วก็ย้ายที่ประมาณนั้นฮะ ค่อนข้างเป็นไอเทมที่มีประโยชน์เลยกิ่งไม้อันเนี้ยเนี่ยเนี่ยเจ๋งดีฮะอันนี้ โอเคแล้วก็ต่อไปจะเป็น Snow Biome เป็นโกเลมน้ำแข็งนะครับผม ไม่ใช่โกเลมเนี่ยผมก็ติดเรียกโกเลม Warden น้ำแข็งฮะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกัน โอ้โหเลือดสองร้อยห้าสิบ มีพุงด้วย <laughs> อะไรอ่ะ โอ้ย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 หน้ามืดหน้ามืด คล้ายจะเป็นลม ยาหม่องตากล้วยทอง ต้องเข้าแล้ว เคาะเคาะเคาะโอ้ย drop เป็นอะไรเนี่ย ก็คือไอหิมะเนี่ยมันทำให้เราติด slow นะฮะก็ระวังกันด้วยนะ เวลาสู้กับบอสตัวนี้ แล้วก็ไอแต่นี่มันเอาไว้ทำอะไรเดี๋ยวผมขอบีบแป๊บ อ๋อเอาไว้เรียกหิมะนะฮะ โอเคเอ้ยติด slow นี่ไงอ่าแล้วก็มีหิมะกัดด้วย โอเคแต่ cooldown ก็ค่อนข้างนานนะเห็นเห็น cooldown มันไหมฮะ คือมันก็ไม่ได้แบบไวขนาดนั้น โอเค เอาจริงๆผมวางของผิดปะเนี่ย ใช่ปะเนี่ยอันนี้มันสลับกันปะเนี่ย โอเคมันมีบางอันที่ผมวางผิดนะก็ประทานอภัยด้วยนะครับผม ต่อไปเป็น jungle biome อะ jungle jungle โอ้อันนี้เป็น Warden คล้ายๆแบบต้นไผ่เลยไม่คล้ายอ่ะมันคือต้นไผ่เลยมันเนี่ย ไหนอ่ะมันทำอะไรได้ อู้อู้ เออ มันเสกต้นไผ่มาเอ้ยแต่เราฟาร์มต้นไผ่ได้นะเนี่ย เคาะเขาให้ อุ้ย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  มันอันตรายเหมือนกันนะ นี่เคาะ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  อย่าไปใกล้มันอย่าไปใกล้มันอย่าไปใกล้มัน นี่โอ้ย ขนาดหลบแล้วก็ยังโดนเหรอเนี่ย อ่ะแล้วก็ drop เป็นของนะอันนี้เป็นผลไม้เอาไว้กินได้นี่ฮะเงียบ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  เวลาเรากินเสร็จแล้วมันจะเพิ่มมาเป็น buff เห็นไหมเพิ่มตีแรงขึ้น แล้วก็เพิ่มป้องกันแต่ มันมี cooldown แต่ก็ข้อดีมันก็มีนะก็คือมันใช้ได้เรื่อยๆนั่นแหละแต่ก็ติด cooldown นานหน่อยนึงโอเค ไปไปกันต่อแป๊บโอ้โหต้นไผ่ขึ้นมาบานเบิดเลยแฮะ แป๊บหนึ่งนะ ขอเคลียร์คลังหน่อย ต่อไปจะเป็นอะไรเนี่ย Frozen Biome เป็น biome น้ำแข็งอีกแล้วนะฮะ biome น้ำแข็งมีสองที่เลย บอกเขาให้นี่ โอ้เลือดสามร้อยห้าสิบ เคาะเคาะเคาะ ก็เริ่มเจอตัวที่ถึกขึ้นแล้วนะ คือตอนแรกก็ไปนั่งบ่นๆว่าแบบเอ้ยเลือดมันน้อยจังนะเลือดแค่ร้อยเดียวนะมันเริ่มต้นนะไอตัวนั้น โอเคเนี่ยของที่ drop ผมวางสลับกันจริงด้วยนะเนี่ย เออ เอ้ยเดี๋ยวนะ มันปาน้ำแข็งนะเนี่ย ไหนดูดิ อ๋อแล้วก็แช่แข็ง แล้วก็ทำ damage เรื่อยๆด้วย โอ้แป๊บหนึ่ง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  นี่ฮะ ตัวที่โดนแช่ก็คือจะโดนทำ damage เรื่อยๆนะ นี่ โอ้ค่อนข้างจะโกงเลยฮะอันนี้ ไม่แย่ไม่แย่ โอ้ยแต่ของผมเต็มตัวเลยแป๊บหนึ่งนะ แล้วก็ต่อไปจะเป็น Swamp Biome ฮะ ไปเราไปดูกัน Swamp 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 โอ้ เลือดสามร้อยห้าสิบ เออเหมือนน้ำแข็งอันนี้จะใช้กับ Swamp Biome ไม่ได้แฮะ เนี่ยเห็นไหม ปาแล้วไม่แช่แข็งนะตอนแรกผมคิดว่ามันจะแช่แข็งโอ้ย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  เจอแบบนี้มันเจ็บจุงเบย โอ้โห เคาะเคาะ เลือดสามร้อยห้าสิบ หลังๆเลือดเริ่มเยอะแล้วนะแล้วมัน drop ไอ้นี่มาด้วยแฮะ มานี่มานี่มานี่ มานี่สิโอ้โหมันยิงอัดหน้าเราเลย เฮ้ยอะไรอ่ะมีลูกน้องด้วยอย่างนั้นเหรอ มันเรียกลูกน้องออกมาด้วยนะ อะไรกันครับเนี่ย ไอ้ลูกน้องนี่ก็แอบอันตรายโอ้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 ยเยอะเยอะเยอะ เยอะแยะแท้นี่ฮะ โอเคมีเรียกลูกน้องด้วย แล้วก็ของที่ drop จะเป็น แบบหนึ่ง นี่ฮะของที่ drop จะเป็น stick อันนี้เหมือนจะตีแล้วกระเด็นนะแป๊บหนึ่ง นี่ฮะเห็นไหม พอตีแล้วจะติดกระเด็นแบบไกลมากดูดิ เอประมาณนี้ฮะ ก็คือตีแล้วติดกระเด็นนั่นเองฮะ เก็บของแป๊บ แล้วก็ต่อไปเป็นอะไรเนี่ย Mesa เหรอ โอเคไป Mesa biome อันนี้ผมรู้สึกว่ามันจะอยู่ตรง Badlands หรือเปล่าอ่ะไอ biome ทะเลทรายน่ะ ที่เป็นภูเขาแบบหลายๆสีหน่อย โอเค อุ้ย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 ตีไม่โดนน่ะ เลือดสามร้อยห้าสิบอู้มันทำให้เราติด slow นะฮะอุ้ยอุ้ยอะไรเนี่ยหลุมหลุมอะไร เฮ้ยหลุมอะไรเนี่ย คือโอ้ยหลุมของมันเหรอ อ๋อมันทุบแล้วเป็นหลุม เคาะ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  เนี่ยมันเป็นหลุมแบบสวยเลย หน้าตาหลุมเหมือนกันทุกหลุมเนี่ยนะ เนี่ยเห็นไหม เหมือนกันทุกหลุมเลยฮะ ตอนแรกผมก็สงสัยมันหลุมอะไรวะทำไมมันมีทางขึ้นด้วยโอเค มันเป็นของ Warden ตัวเมื่อกี้นี้นะก็คือมันทุบแล้วพื้นมันจะเป็นหลุมอะ แล้วก็จะ drop เป็นไอ้นี่มานี่เป็นหัวใจ หัวใจอันนี้สามารถเอามาใช้แทนเขาเรียกว่าไงอะ แทนพวกแบบไอ้เตาหลอมได้นะไม่ไม่ใช่เตาหลอมสิแทนพวกถ่านนะ นี่เราสามารถมาใส่อย่างนี้ได้เห็นไหม แล้วก็เอามาย่าง และคือผมเปิดคู่มืออ่ะคู่มือเขาบอกว่ามันจะอยู่ได้ทั้งหมดยี่สิบเจ็ดชั่วโมงนะฮะ ไอ้ไฟอันเนี้ย ก็คืออยู่ยาวๆเลยยี่สิบเจ็ดชั่วโมงอ่ะก็คืออันเดียวใช้ได้ยี่สิบเจ็ดชั่วโมงก็คือนานมาก โอเคแต่ผมไม่รู้ว่ายี่สิบเจ็ดชั่วโมงในเกมหรือเปล่านะ หรือว่ายี่สิบเจ็ดชั่วโมงในชีวิตของเราจริงๆ เอาเป็นว่าช่างมันละกันไปไปกันต่อ ต่อไปเป็นไบโอมทะเลพวกไบโอมน้ำอะไรอย่างเงี้ย ก็ตัวนี้ฮะ แป๊บหนึ่ง อ่ะขยับมานี่ อ่าตัวก็จะเป็นปะการังนะฮะ โอ้โหมันวิ่งใส่เลยฮะ ตีค่อนข้างจะเร็วนะ เอ้ยมันวิ่งขวิด มันวิ่งขวิดเลือดสามร้อยห้าสิบ มันตีเราติดพิษด้วยนะเมื่อกี้เนี่ย โอเคแล้วก็นี่ก็คือของที่ drop ฮะ จะได้เป็นเขาเรียกว่าไงอ่ะอันนี้จะได้เป็นหายใจใต้น้ำนะถ้าเรากดใช้ปุ๊บ มันจะเป็น status ถาวรน่ะก็คือผมไม่แน่ใจว่าโยนออกมันอ๋อออกไม่ได้ด้วยนะก็คือถ้าสมมุติว่าเรากดทำงานแล้วอ่ะมันจะโยนทิ้งไม่ได้นะเห็นไหม โยนออกหรือทิ้งไม่ได้มันต้องเก็บไว้ในตัวอย่างนี้ฮะ การทำงานจะอยู่ตลอดเลยนะครับผมขอแค่มันอยู่ในตัวเออก็ค่อนข้างดีนะผมชอบ ไอเทมที่เป็น passive อย่างเงี้ย ติดตัว โอเคขอกินอาหารแป๊บ อ่ะมันเป็นไอเทมติดตัวนะแล้วก็กดปิดได้ ปึ๊บ นี่มันเป็นไอเทมเปิดปิดอะไปเราไปกันต่อดีกว่า ต่อไปเป็น mushroom ก็ biome เห็ดอะ biome เห็ด ยิงเห็ดใส่เราเหรอ อ๋อไม่ใช่ฮะมันเป็นพิษเลยฮะตอนแรกผมคิดว่ามันจะยิงเห็ดใส่เรา อู้ มีเหมือนไอ้นี่ฮะสปอร์พิษ เคาะเคาะเคาะเลือดเท่าไหร่เลือดสี่ร้อยเลยนะ เยอะเหมือนกันนะทำเป็นเล่นไป ไอ้สปอร์เห็ดนี่เจ็บใช้ได้เลยนะ นี่ขนาดมีเด้งเลือดนะเนี่ย ถ้าไม่มีเด้งเลือดก็สู้เหนื่อยอยู่นะตัวนี้โอเค มันเหนื่อยเพราะโดนพิษเนี่ยไม่รู้จะหลบยังไงด้วย แล้วก็ของที่ drop จะเป็นเนี่ยเป็น ดาบ นี่ดาบเห็ด อ่าเป็นมีดสั้น ไหนลองเคาะเข้าให้ damage เจ็ด ก็ค่อนข้างจะแรงอุ้ยสิบเอ็ด นี่ค่อนข้างจะแรงเลยนะ อืม damage ก็ถือว่าใช้ได้อะไม่แย่เท่าไหร่ โอเคฮะไปกันต่อดีกว่า ต่อไปจะเป็นอะไรนี่ desert ทะเลทรายฮะ biome ทะเลทรายไหนดูสิ อืม อ๋อตัวนี้จะไม่เกิดในตอนเช้านะอืมผมก็ลืมเอง โอเคแป๊บหนึ่ง ตัวนี้มันเกิดได้ในตอนกลางคืนนะฮะก็คือนี่ปรับเวลาเป็นกลางคืนปึ๊บ อุ้ย เชิญหมูมาทำไมเนี่ยนี่ฮะ เกิดได้ตอนกลางคืนเท่านั้นนะครับผม ก็คือตัวนี้สามารถอัญเชิญได้ในทะเลทรายตอนกลางคืนนะฮะ เลือดสี่ร้อย โอ้มีซอมอุ้ยมันอัญเชิญซอมบี้มาด้วยนะเนี่ย มีลูกกระจอกด้วย เฮ้ยมันอัญเชิญซอมบี้มาเรื่อยๆอุ้ยอุ้ยอุ้ย เอาจริงๆนะผมว่าไอ้ตัวเนี้ยมันไม่ได้สู้ยากเพราะไอ้นี่แหละมันสู้ยากเพราะซอมบี้เนี่ย แล้วก็มีอะไรเนี่ยเป็นพิษเหรอ อ๋อ คือมันยิงพิษรอบตัวนะฮะอันนี้เฮ้ยใช้ได้นะเนี่ยดูดิ โอ้ damage แรงนะ เนี่ย เฮ้ย item ใช้ได้เลย เออแจมแจมแจมอันนี้ผมค่อนข้างชอบเลย item เจ๋งดีฮะอันนี้ สร้างพิษรอบๆตัวแต่ผมว่าเอามาใช้กับ Warden เอง มัน damage เบานะเพราะว่าเลือดมันสี่ห้าร้อยอ่ะสามสี่ร้อยอะไรอย่างเงี้ย โอเคแล้วก็ตัวต่อไปเป็น golem ที่ไม่ใช่ golem Warden ที่อยู่ใน Nether นะฮะอันนี้ต้องไปอัญเชิญที่ Nether เท่านั้นนะ ถ้าจะอัญเชิญอ่ะไอแท่นอัญเชิญอ่ะ มันต้องอัญเชิญที่ Nether เท่านั้นแต่ผมเสกไข่มาก็เลยอัญเชิญได้อะ เลือดสี่ร้อยนะฮะ เลือดมันน่าจะสูงสุดแค่นี้หรือเปล่านะ อุ้ย มันเผาเรานะเนี่ย ระวังด้วยนะครับ เคาะ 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 เขาให้ เคาะ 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 เขาให้ โอเค ของที่ drop ก็จะเป็น หัวใจอีกแล้ว ทำอะไรได้ อ๋อ เมื่อเรากดใช้มันจะป้องกันไฟนะฮะ และที่สำคัญ ไอเทมนี้เป็น passive อะก็คือติดตัว นี่ กดใช้แล้วโยนไม่ได้ฮะ เป็นไอเทมติดตัวไปเลยฮะ ซึ่งเป็นการใช้เป็นงานแบบเปิดปิด เอ้ย ผมชอบฮะอันนี้ มีสองอันหรือเปล่านะที่เปิดปิด มีอันนี้ แล้วก็นี้ มีน้ำกับไฟฮะ โอเค แล้วก็อันสุดท้ายเป็น Warden ตัวสุดท้ายแล้วก็อัญเชิญได้ที่ The End นะครับผม และก็ต้องเป็นเวลากลางคืนด้วยตอนเช้าอัญเชิญไม่ได้นะ แต่ The End มันกลางคืนอยู่แล้วนี่นะ <laughs> โอเค เลือดห้าร้อยนะฮะ อ๋อ สมกับเป็น Warden ตัวสุดท้ายจริงๆ ก็เลือดเท่ากับ Warden ปกติ อุ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยแรงไปเปล่า แรงไปหรือเปล่านายน่ะ เมื่อกี้เลือดหายเกือบหมดหลอดเลย เกินไปแล้ว นะ โอเค แล้วก็ของที่ drop จะเป็นอะไรครับเนี่ย โอ้ warp ได้ warp ได้ด้วย แป๊บหนึ่งผมปรับไปตอนเช้ากัน นี่ฮะ โอ้ย มัน warp ได้ warp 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 นี่ฮะ warp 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 เฮ้ย อันนี้ผมชอบนะ ดูดิ อ่า และก็ไม่เจ็บด้วยนะ เหมือนเราจะไม่ได้ damage ด้วยนะ ไอตอนใช้ ไอเนี่ย ไอไข่มุกเนี่ย เออ เจ๋งดีฮะ นี่เห็นไหมสะดวกดี ปาไป ไม่เจ็บ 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 เออ เกือบแล้ว <laughs> เกือบได้เจ็บ โอเคนี่เห็นไหม เออ แจมแจมแจม ใช้ได้เรื่อยๆด้วยนะ ไม่มี cooldown ด้วย ดูดิปึ๊ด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  โอ้โห เป็นไอเทมที่ ใช้ได้นะ ใช้ได้เลยอันนี้ โอเคผมสำหรับ Add-on Warden Biome ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมยังไงถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือคอมเมนต์กันไว้ที่ใต้คลิปกันได้นะครับผม และก็กราบขอบคุณผู้สนับสนุนช่องทุกท่านด้วยนะครับ ยังไงไว้เจอกันใหม่กันนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย